สามช่วงนะครับ ช่วงแรกเป็นช่วงเทศกาลปีใหม่ ยี่สิบเก้า
จากที่ได้มีการประชุมแผนเรื่องความปลอดภัยทางถนนในช่วงเทศกาลปีใหม่ ที่ปีนี้ตั้งเป้าไว้ว่าจะต้องเกิดอุบัติเหตุไม่เกิน สิบเจ็ด ครั้ง บาดเจ็บไม่เกิน สิบหก ราย และเสียชีวิตไม่เกิน สอง ราย แต่ดีที่สุดไม่ควรเกิดความสูญเสียขึ้น ซึ่งประเด็นสำคัญที่ได้มีการย้ำกันคือ เรื่องการก่อสร้างทางยกระดับบนถนนพระรามที่สอง ที่กินพื้นที่ในเขตจังหวัดสมุทรสาครยาวประมาณ สิบสาม กิโลเมตร ซึ่งที่ผ่านมานั้นก็มีอุบัติเหตุที่เกิดจากการก่อสร้างอยู่ประปราย และในที่ประชุมทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.บางโทรัฐแจ้งว่า เมื่อไม่นานมานี้มีประชาชนได้เข้าแจ้งความว่ามีสิ่งของที่อาจจะมาจากการก่อสร้างตกใส่รถ แต่ไม่มีใครได้รับอันตราย อีกทั้งยังมีข่าวที่เกิดขึ้นในพื้นที่กรุงเทพมหานคร ที่เกิดจากการก่อสร้างเช่นเดียวกัน จึงทำให้หลายคนกังวลถึงเรื่องนี้โดยทางรองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครได้ฝากให้ทางแขวงทางหลวงสมุทรสาคร และหมวดทางหลวงในพื้นที่ต่างๆ ประสานไปยังทางโครงการก่อสร้างแต่ละตอน ให้เข้มงวดตรวจสอบ เรื่องของความปลอดภัย ตลอดแนวการก่อสร้าง ต้องวางระบบป้องกันอย่าให้มีเศษวัสดุ หรือสิ่งของจากการก่อสร้างตกลงมาอย่างเด็ดขาด และในช่วงที่มีการหยุดการทำงานในช่วงเทศกาลปีใหม่ เพื่อคืนพื้นที่ผิวจราจร เจ้าหน้าที่ต้องจัดเก็บเครื่องมืออุปกรณ์ทำความสะอาดแนวถนนให้เรียบร้อย และชิ้นส่วนขนาดใหญ่ที่กำลังยกขึ้นที่สูง ต้องควบคุมให้เกิดความปลอดภัยอย่างสูงที่สุด อย่าให้เกิดความผิดพลาดอย่างเด็ดขาดค่ะ